นะครับ
ให้ให้ถึงจุดแดงใช่ไหม
ถึงจุดแดงใช่ ประมาณนี้ แล้วก็ล็อก แล้วตรงนี้ก็
อือหือ
ตรงๆอย่างนี้
อ่า
ก็ล็อก แล้วก็พับลงไปกดปึ๊บ ตรงเนี้ยสะเบรกจะต้องหลบแม่เหล็กนะครับ เบรกจะต้องไม่โดนแม่เหล็ก
อ๋อฮะ
เวลาเราลงไปแล้วถ้าถ้าถึงจุดแรงแล้วมันยังโดนก็ต้องเอาลงไปอีกหน่อย นะครับตรงกลาง ปึ๊บ
เออ เอ๊ะแล้วมันเกี่ยวไหมที่ผมใส่ไอ้ตัวนี้แล้วมันพับไม่ลง
ไม่เกี่ยวไม่ได้โดนเลยนะ เห็นไหมว่าเวลาวางวางมันก็ไม่ได้โดน
เกี่ยวแล้วเหรอ อ่ะแล้วอันนี้ไม่ต้องเอาขึ้นเอาลงเลยใช่ไหม
เอาลงเอาลงครับเห็นไหมมันไม่โดนนี่ไม่เกี่ยวเลย
อืม
มันก็เอาลงไปจนกว่ามันจะตั้งได้ครับ
อ๋อ